แด่ความรักที่ไม่เคยลงเอยและดอกไม้ที่ไม่เคยมีวันงอกงามนะครับกับความรักของทุกคนเลยนะครับ คุณมุ่งไปข้างหน้าความสัมพันธ์นี้เป็นการมุ่งไปข้างหน้าคุณมีเป้าหมายคุณกำลังจะถึงเส้นชัยนะ แต่ทุกอย่างมันมีขวากหนามกั้นอยู่เราเป็นได้แค่คนคุยเราไม่สามารถเป็นไปได้มากกว่านั้น บางครั้งหลายๆคนสถานะมากกว่าเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนจะบอกว่าแฟนก็ไม่ใช่หรือบางคู่จะเป็นความสัมพันธ์ที่บอกว่า เราก็ไม่เชิงเป็นกิ๊กกันแต่เรามีอะไรบางอย่างที่มากกว่าเพื่อนอีกฝ่ายเขามีความตั้งมั่นมีความยึดติด และก็มีความรู้สึกว่าเขามีอีโก้ ความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่มีทางเติมได้เต็มเลยนะครับเพราะมันยังขาดอยู่หนึ่งส่วนเนาะ มันมีความที่ว่าบางคนใจร้อนวู่วาม นะ แล้วก็เป็นเรื่องของการตัดสินใจก็ได้เช่นกันนะครับณเวลานี้จะมีการส่องจิตส่องใจหรือการประเมินในความสัมพันธ์นี้อยู่นะ การประเมินในที่นี้อาจจะไม่ใช่เป็นการประเมินเรื่องของความรักเป็นการประเมินว่าการได้การเสียอะไรคุ้มค่ามากกว่ากัน นั่นหมายความว่าณความสัมพันธ์ที่เปิดขึ้นมาตรงนี้เป็นความสัมพันธ์ที่มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องมีความคิดชั่งใจเรื่องของการที่จะได้การที่จะเสียเกิดขึ้นด้วยเช่นกัน ปัญหาต่างๆยังเหมือนปัญหาที่ซุกอยู่ไว้ใต้ผมในความสัมพันธ์นี้เราจะได้เป็นคนรักหรือไม่จากไพ่บอกเลยว่า คุณยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจหรือใครสักคนยังอยู่ในช่วงของการชั่งใจอยู่ หรืออาจจะมีข้อพิพาทในความสัมพันธ์ข้อพิพาทเรื่องของการสัญญากันเกิดขึ้นได้ ในมุมหนึ่งใครสักคนมุ่งไปข้างหน้ามองไปข้างหน้าแต่ก็ยังลังเลใจอยู่ด้วยว่า สิ่งดีๆเนี่ยที่เขาเคยได้รับแบบมันยังอยู่ในใจเขาก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับบางคนที่อาจจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ครั้งนี้ มันมีการคุยกันแล้วไม่เคลียร์กันการตกลงที่ไม่มีผลที่จะเกิดขึ้นในทางที่ดีเท่าไหร่บางคนอาจจะบล็อกไลน์บล็อกแชทบางคนอาจจะจากกันไปแล้วก็ได้หรือหมายถึงในอนาคตความสัมพันธ์นี้จะมีการหันหลังให้กันเกิดขึ้น และไม่ได้พัฒนาไปไหน จากที่ไม่รักจากที่ไม่เคยมีวันงอกเงยมันก็ยังไม่งอกเงยอยู่อย่างนั้นในความสัมพันธ์ตรงนี้มันหยุดอยู่กับที่ มันหยุดอยู่กับที่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ก้าวไปข้างหน้าเท่าที่ควรไม่ว่าจะเป็นอย่างไรคุณอาจจะต้องหันหลังให้กับความสัมพันธ์นี้หรือเขาอาจจะหันหลังให้ความสัมพันธ์นี้หรือเขาจะมีอีโก้มีอะไรบางอย่างที่อาจจะไม่ยอมลดทอนความรู้สึกเขาในมุมหนึ่งการที่เขามาคุยกับเรา เขาเข้ามาปฏิสัมพันธ์กับเรามันหมายความว่าเขาเองก็แคร์สายตาคนรอบข้าง แคร์สายตาหรือคำพูดต่างๆของคนรอบข้างได้เช่นกันในอนาคตนี้ความสัมพันธ์จะเป็นเรื่องของการที่ต้องหันหลังให้กันการบล็อกการไม่คุยกัน เขาอยู่ในมุมตัวเองเขา save ตัวเองหรือเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่หรือเขามีเกณฑ์ที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในความสัมพันธ์นี้ได้ เราต้องเป็นฝ่ายควบคุมนะครับควบคุมความสัมพันธ์นี้คุณพยายามควบคุมคุณเหนื่อยกับการควบคุมคนคนนี้หรือความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่เป็นการแอบคบแอบคุยไม่เปิดเผยได้ความสัมพันธ์ที่มีความลับความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกซุกซ่อนในใจอยู่ และท้ายที่สุดนั้นถามว่าคุณจะได้ไหมคุณมีโอกาสได้ในฐานะที่ว่าเป็นเชิง เซ็กกันอะไรกันนะครับจากไพ่ขึ้นมาสังเกตว่าเป็นเลขปิดท้ายด้วยเลข1หมดมันเป็นไปได้ความสัมพันธ์นี้ถ้ามองในแง่การไม่ได้คบกันผลประโยชน์เซ็กส์หรือการมีอะไรกันเฉยๆคุณอาจจะพอมีความเป็นไปได้อยู่แต่ถ้าถามถึงว่าจะได้สมหวังในฐานะแฟนไหมความสัมพันธ์นี้ไม่ใช่ อย่างไรก็ดีนี่คือพลังงานภาพรวมของไพ่ เราก็ดูตามพลังงานรวมนะครับไม่ต้องเชื่อทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าอยากรู้ว่าใช่เราหรือเปล่าก็สามารถทักเข้ามาสอบถามดวงส่วนตัวได้เราเปิดหัวข้อนี้เพราะเราเองก็อยากรู้ในส่วนของเราด้วยเช่นกันก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาเจอคลิปนี้มีวาสนาตรงกันนะครับและขอให้ทุกท่านมีความสุขกับความสัมพันธ์ที่แม้จะไม่มีวันงอกเงยแต่ขอให้ทุกท่าน มีความสุขกับตัวเองนะครับ